ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้ลูกค้ามาเต็มเลยนะคะ น้องพลอยพาเพื่อนๆนะคะ มาอุดหนุนร้านน้ำปั่นนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะปั่นให้ก่อน น้ำมะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้น้องอันปั่นให้น้องพลอยนะคะ นี่
เขาไม่แคบหรอกเรียบร้อยแล้ว
อร่อยเหมือนเดิม เพราะว่า อันนั้นให้แล้วเรียบร้อยนี่เดี๋ยวมาอีกแล้วไอ้คนนึงก็จะมาอุดหนุนโอ้ย
น่า ลูกค้าใหม่เลย คุณแม่นละ บ่บาป
อันก็ปั่นนะคะ น้ำปั่นให้ น้องพลอยแล้วก็ สี่คนนะคะสี่แก้วเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ เครื่องร้อนมากเลยโทรศัพท์ เดี๋ยวนู่นเขากำลังไปเซลฟี่กันทางด้านนู้นนะคะ น้องพลอย ไปเราไปกินอะไรนี่ ไปกิน นี่นะคะ ตามไปดูน้องพลอยนะคะ มาจากโรงเรียนก็พอดีมาซื้อน้ำปั่นนะคะ แล้วก็มานั่งเซลฟี่นะคะ มานั่งเล่นกัน อยู่ด้านในนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกข่าวดีกับน้องพลอย น้องพลอย วันเสาร์ที่18ไปงานธาตุไหม งาน ไปค่าวะ เดี๋ยวก็เด็กๆก็ได้ไปด้วยนะคะ ไปธาตุพนมไปไหว้พระธาตุ น้องพลอยให้แม่ไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย นี่เดี๋ยวชวนแม่ไปด้วยนะคะ นี่น้องน้ำเพชรนะโอ้นี่แหละได้เด็กๆนะคะ มาอุดหนุน ตอนเลิกเรียน ก็พากันมาเซลฟี่นะคะนี่ คนหนึ่งก็ขึ้นโอ้เปรด้วยนะคะนู่น นี่น้องน้ำเพชร ไปด้วยหรือเปล่าน้องน้ำเพชรนี่
มีคนพาไปแล้วค่ะ
มีคนพาไปแล้วบ่ลูกพ่อบ่ โอ้ปู่พาไปแล้วไปมาเรียบร้อยแล้วเหรอลูก โอ้ว่าจะไปอยู่เนาะโอ้นั่นก็ดีมากเลยไปกับคุณปู่คุณย่านะคะ นี่ น้องเดียบอกว่าถามอีแม่ก่อนมีหูนะคะ
เอาเงินไป500
โหเอาเงินไป500โอ้ยซื้อขนาดไหน500นี่ก็
500เหลือ80ปีที่แล้วไป เอาไป500เหลือ80 บาท
เมื่อปีที่แล้วน้องเดียไปกับใครลูก
ไปกับ ยายกับป้า
โอ้ น้องเดียก็ชวนแม่ไปด้วยก็ได้กับน้องดุกดิกเด้อ หรือว่าจะไปคนเดียวหรือเปล่า
ไปคนเดียวหนูก็ไปได้
<laughs> อ๋อพอมีเพื่อนเนาะ
แต่ว่าถ้าไปกับเพื่อนก็ต้องมี
ใช่ นี่นะคะเด็กๆก็ชอบนะคะ โอ้เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มทำให้ใหม่ๆอยู่โอ้มีชิงช้าด้วยลูก นี่ชิงช้าอันนี้ก็ อนาถาเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงให้ใหม่นี่นะคะน้องพลอยขึ้นแล้วโอ้ย <laughs> ยันเลยลูกยันต้นไม้เลย เดี๋ยวให้พ่อนิ่มทำใหม่มันติดต้นไม้เกินไป นั่นนั่นนั่น <laughs> นี่น้องพลอยยัน นั่นแหละลูก นี่เขาก็มาเซลฟี่นะคะได้ทานน้ำด้วยได้เซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับดอกไม้ด้วยเห็นหรือยังไอ้นั่นนะน้องพลอยไปถ่ายหรือยังรูปหัวใจนะ ว่าตอนนี้ลงอ่างแม่มดนะคะนี่ <laughs> ใครเป็นแม่มดเนี่ย <laughs> สายไหมเป็นแม่มดเหรอลูกโอ
แม่ให้ญ่อยากกินอ้อย
ย อยากกินอ้อยมันจะกินได้ไหมลูกเพราะมันออกหน่อหมดแล้วนั่น
หนูว่า กินไม่ได้
นี่น้ำเพชรไปยืนหรือยังลูกนี่ นี่สาวๆไปยืนอยู่ฝั่งนู้นไป โอ้ยสวยมากเลยไปยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวแม่จะแคบเอาหน้าปกน้องพลอยแล้วก็เพื่อนๆนี่ โอ้ย นี่มีคนมาอุดหนุนร้านน้ำปั่นอีกแล้วนะคะสองหนุ่มเอาเข้ามาลูกเข้ามาตรงหัวใจแล้วเร็วเข้ามา จะได้เซลฟี่กัน โอ้ยน่ารักมากเลยนี่มาเข้ามาอีก
ตรงนี้
มึงอีแม่จะเอาไปใกล้ๆหน่อย เอาแอคอยู่บ่ลูกแอคไหม
โอ้โหแม่ง
แมงตามไปกินน้ำหวานหรือเปล่า
แมงไหมเนี่ยละไหมเนี่ยละน่ะมีเป็นแมงละ
นี่นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะโอ้ยน่ารักมากเด็กๆก็เซลฟี่นะคะจุดนั้นจุดนี้ มีความสุขเดี๋ยวลูกค้ามาอีกแล้ว นี่นะคะลูกค้ามาแล้วลูกสาวปานนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปปั่นน้ำปั่นให้กับคุณลูกค้าก่อนเด้อนะคะตัวเล็ก ปวดขานะเนี่ย ไปแล้วนะคะนี่ลูกค้า สองหนุ่มเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะนะคะมาซื้อ เลิกเรียนก็มาอุดหนุนนะคะนี่ก็ดีใจอยู่ FC วันนี้ก็ได้100-200ก็โอ้ยเอาแล้วนะคะ <laughs> ดีกว่าไม่มีรายได้เลย นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะนะคะช่วงเย็นๆว่าไงลูกว่าไงเป็นอะไรลูกเราดูสิขามา ให้แม่ดูหน่อยขานะอ้วนมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมา แล้วมาดูขาสิ นี่ปวดขาโอ้เห็นแมลงนะคะนี่ ปวดขา ไหนให้แม่ดูหน่อย ทำอะไรนะ โอ้ยแมลงนะคะ FC งับแมลง <laughs> ไหนดูสิขาไหนดูสิ นี่บวมบวมแม่จะทายาให้มาดูหน่อย นี่นะคะ FC จะบวมบวม ตรงนี้แหละ โดนลุมหรือเปล่า อ้าวงับได้ไหมลูกงับได้ไหม แมลงกวน แมลงกวน นี่นะคะ FC โอ้ย ก็ดีใจเด็กๆก็มานะคะกินน้ำปั่นมะพร้าวแล้วก็ไปเซลฟี่นะคะเพิ่งกลับไปน้องพลอยแล้วก็เพื่อนๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นๆแต่ก็ไม่หนาวนะคะวันนี้ไม่หนาวเลย มาแล้วพี่แดง
กินซะหน่อยเนี่ย
พี่แดงเอาน้ำอะไรคะมะพร้าวหรือว่าอะไร
มะพร้าวปั่นไง
โอเคเลยค่ะจัดให้
เป็นอย่างเดียว มาวันก่อนไม่เจอ
นั่นแหละเขาบอกว่าพี่แดงมา
เออ
FC บอกหนูอยู่
มาแต่ไม่เจอ
นั่นแหละมาเร็วบ่เจอ
ก็เลยอด
อดเลย หนูไปเอาละมันแม่พี่ให้ละมัน ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้อันปลูกกับเขาแหละ
แล้วนะ FC นะครับ กระเป๋าไปกินเที่ยวหน่อย วันนี้ข่าวว่าเปิดแต่ก็ยังงงว่าเปิดแล้วแม่ค้าหายไปไหน เปิดร้านทิ้งไว้เฉยๆโอ้ เอาแล้ววันนี้ไปให้ ช่างใหญ่แล้วหรือเปล่าเนี่ยหรือยัง
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ได้มะพร้าวมาจากบ้านขัวสูงนะคะ เอาทิ้งลงตรงนั้นละพ่อเดี๋ยวค่อยจะเอาไปหิ้วเอา เอาทิ้งลงท้ายรถนั่นแหละ ไม่ต้องหิ้วมาหรอก เอาวางลงนี่แหละ ปงลงเลย วางไว้นี่แหละแล้วก็จะเอาไป มันหนัก โอ้มืดแท้ ไม่เป็นเนาะ
ใช้
นี่นะคะ <laughs> พ่อนิ่มบอกว่าขายดีแต่เงินทุนหาไม่เจอ
ซื้อมะพร้าวหมดไปเท่าไหร่
นับไม่ได้เลย
วันนี้ก็500เมื่อวานนี้ก็500
หมดแล้วขายน้ำปั่นยังไม่ได้อยู่เนาะ
มะพร้าว3 วัน 4 วันนี่ก็ เกือบ 2,000 เลย
ใช่ ปิดเลิกขายเถอะ <laughs> ปิดร้านเลย มะพร้าวแพง ยังไม่เห็นเงินคำอยู่ขาย3 วันพอยังให้เห็นแล้วเนาะ ได้มะขามมาด้วย เดี๋ยวเราจะดูมะพร้าวนะคะ ว่าเป็นลูกแบบไหน นี่นะคะ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่เองนะคะ โอ้ลูกใหญ่อยู่นะคะทุกคน สะได้30กว่าลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยผ่า ถ้าแก่พอกระเทินนี่โอเค ถ้าอ่อน ไปก็ไม่ได้นะคะ มันเละหมดเลย นี่ก็ได้ของ แม่ผู้ใหญ่โคสูงนี่แหละ บ้านโคสูงนะคะ ของยายคนหนึ่ง ลูกเพิ่นขึ้นให้แล้ว แต่ก่อนนี้ขึ้นไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ หาคนขึ้นไม่ได้ แกบอก ได้2-3กระสอบนะคะ นี่ เทออก อันนี้ถือว่าลูกใหญ่อยู่ วันก่อนที่เราเอามาน้อยๆ นี่นะคะ ได้ละ เก็บไว้ได้นานค่ะมะพร้าวไม่ต้องกลัวมันเสีย เราไม่ได้ผ่ามันก็อยู่แบบนี้แหละ นานๆทีถ้าเขาให้ไปเอาแถวใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็ไปเอานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ที่ตามดูคลิปย้อนหลังให้ช่องแม่ออฟกกอกค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า